ยี่สิบห้าบอกว่ากำหนดให้กอไก่คือได้ไซโกตขอไข่คือการถ่ายละอองเรณูคอควายการงอกหลอดละอองเรณูงองูนิวเคลียสทั้งสองผสมกันโจทย์ถามว่าขั้นตอนที่ถูกต้องของการถ่ายละอองเรณูคือข้อใด โอ้บางคนยังไม่เคยได้เรียนอ่ะ เอาเป็นว่าพี่แอมเฉลยไว้ก่อนคำตอบข้อนี้มันตอบว่าอะไรลูกอันดับแรกนะเวลามันถ่ายละอองเรณูการถ่ายละอองเรณูแปลว่าการถ่ายทอดเอาละอองเรณูจากเกสรเพศผู้ส่งไปยังเกสรเพศเมียไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมีย อ่ะเราก็ต้องเริ่มจากการถ่ายละอองเรณูก่อนพอถ่ายละอองเรณูเสร็จปุ๊บอ่ะพี่เขียนพี่แอมเขียนข้อหนึ่งตรงนี้เนาะ ถ่ายละอองเรณูเสร็จปุ๊บพอละอองเรณูมันตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมียปุ๊บมันจะงอกหลอดออกมา เข้าไปตาม เนี่ยก้านชูเกสรเพศเมียลงไปยังรังไข่ นี่เพราะฉะนั้นการงอกของละอองเรณูเลยเป็นขั้นตอนที่สอง ต่อมามันงอกเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งสเปิร์มเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนิวเคลียสทั้งสองผสมกันนั่นก็คือสเปิร์มบวกกับเซลล์ไข่ และสุดท้ายก็จะได้ไซโกตออกมาไซโกตคือผลที่ได้จากการปฏิสนธิเพราะฉะนั้นข้อไหนคือขอไข่มาก่อนคำตอบคือข้อสองนี่เอง อ่า เด็กๆจดไว้นิดนึงนะคะว่า อันนี้จดเพิ่มนะพี่ไม่รู้ว่าบางโรงเรียนสอนหรือยังหรือบางโรงเรียนยังไม่สอนพืชจะปฏิปฏิขอโทษทีปฏิสนธิสองครั้งอ่าเขาเรียกว่าพืชจะมีการปฏิสนธิ จดไว้ตรงข้อเลยก็ได้นะลูกพืชจะปฏิสนธิซ้อนซ้อนแปลว่า เกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้งก็ยังเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคือมันเกิดสองครั้งอะคำว่าซ้อนคือมีสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งคือยังไงอ่ะเด็กๆจดนะครั้งที่หนึ่งสเปิร์มตัวที่หนึ่งพืชจะมีสเปิร์มอยู่สองตัวนะลูกสเปิร์มตัวที่หนึ่งจะไปผสมกับเซลล์ไข่ อ่าได้เป็น ต้นอ่อนหรือ embryo อ่า embryo ขึ้นมาเป็นต้นอ่อน นะคะต่อมาสเปิร์มตัวที่สองพี่แอมเขียนสเปิร์ม number two นะลูกสเปิร์มเบอร์สองตัวนี้จะไปผสมกับเซลล์ อันนี้เขาเรียกว่าขอโทษนะคะพี่แอมเขียนเกินเดี๋ยวขอยังลบแป๊บหนึ่ง ไปผสมกับเซลล์ที่เรียกว่า polar nucleus เดี๋ยวพี่แอมจะเปิดคลิปให้ดูนะลูก polar nucleus หรือบางทีบอก polar nuclei ก็ได้นะ จะได้ออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า endosperm อ่าอันนี้คือ endosperm endosperm คืออะไร endosperm คืออาหารเลี้ยงต้นอ่อน เดี๋ยวพี่แอมจะมีคลิปมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อันนี้ให้โจทย์ก่อนจะได้เวลาดูคลิปแล้วจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันอยู่ขั้นตอนไหน พืชปฏิสนธิสองครั้งครั้งที่หนึ่งสเปิร์มกับไข่ได้เป็นต้นอ่อนขึ้นมาครั้งที่สองเอาสเปิร์มตัวที่สองไปปฏิสนธิกับ polar nucleus ได้ส่วนที่เรียกว่าเอนโดสเปิร์มหรืออาหารเลี้ยงต้นอ่อนออกมา จดไม่ทัน pause ไว้ก่อนนะคะจดตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่แอมจะเอาคลิปมาเปิดให้เด็กๆดู มาดูกันนะคะ ภาพนี้พี่แอมเปิดตัวมาก่อนเลยอันนี้สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ในจอนะคะตรงนี้คือ รังไข่ นะคะที่อยู่ในเกสรเพศเมียรังไข่ตรงนี้เด็กๆเห็นสีแดงอันนี้ไหมคะ เนี่ยสีแดงตรงนี้ เวลาจัดเรียงนะลูกข้อสอบบางทีเคยถามมันวาดรูปเซลล์อย่างเงี้ยสามอันหนึ่งสองสามแล้วก็ตรงกลางสองอันแล้วข้างล่างหนึ่งสองสามแบบเนี้ยแล้วถามว่าตรงไหนคือเซลล์ไข่คำตอบจริงๆเด็กหลายคนชอบไปตอบตรงกลางลูกบอกว่าตรงกลางคือเซลล์ไข่คำตอบจริงๆมันไม่ใช่เซลล์ไข่จะอยู่ข้างล่างสีแดงตรงนี้คือ เซลล์ไข่นะคะจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ตรงกลางที่เด็กๆเห็นตรงนี้ลูกตรงนี้เนี่ยตรงกลางอันนี้คือ อะไรนะตรงนี้คือส่วนที่เรียกว่า polar ไม่ใช่ polar bear บางคนต้องเติมตอบ bear ให้พี่แน่นอน polar nucleus อ่า polar nucleus หรือบางคนเรียกว่า polar nuclei ก็ได้นะคะโอเคนะคะสองอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็น target หลักในการเกิดการปฏิสนธิสองครั้งอย่างที่พี่แอมบอกไปเมื่อกี้เราไปดูกันพี่แอมขอเคลียร์หน้าจอตรงนี้ก่อน ดูนะคะตรงนี้คือรังไข่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อรังไข่ มันมีการแบ่งเซลล์ไข่พร้อมแล้ว ตรงนี้ยอดเกสรเพศผู้ตรงนี้คืออับเรนูในอับเรนูก็จะมีละอองเรนูอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ก็จะมีนิวเคลียสที่ทำหน้าที่สร้างหลอด เวลาละอองเรนูจะงอกกับนิวเคลียสอีกอันหนึ่งก็คือเป็นนิวเคลียสที่จะเป็นตัวสร้างสเปิร์ม อ่ะสเปิร์มสองตัวตรงนั้นคราวนี้ละอองเรนูพออีกรอบนะลูกตกลงมาบนยอดเกสรเพศเมียขั้นตอนนี้เนี่ยแหละ moment นี้เราเรียกว่าการถ่ายละอองเรนูอ่ะมันถ่ายมาให้ยอดเกสรเพศเมียขั้นตอนที่สองจึงเกิดขึ้น tube nucleus หรือว่านิวเคลียสที่ทำหน้าที่ในการสร้างหลอดของละอองเรนูมันก็จะทำการแบ่งตัวแล้วก็งอกเป็นหลอดจืบลงไป ตามมันลงไปดูเลยนะลูกลงไปยังรังไข่นะคะแล้วมันก็จะอ้อมลงไปข้างล่างเพราะข้างล่างจะมีรูทางเข้า ในระหว่างนั้น หนูเห็นไหมนิวเคลียสที่มันมาด้วยอีกอันหนึ่งที่บอกว่าที่พี่แอมบอกมันบรรจุลักษณะทางพันธุกรรมมามันจะแบ่งตัวออกเป็นสองอันเป็นสเปิร์มสองตัวสเปิร์มตัวที่หนึ่งจะไปไหนเด็กๆดูนะลูกสเปิร์มตัวที่หนึ่งปื๊บอยู่ตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวนะลูก อ่าสเปิร์มตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ จะเข้าไปเจาะกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิอันนี้นะ moment ตรงนี้เลยนะลูกเรียกว่าการปฏิสนธิตรงนี้จะเป็นการปฏิสนธิครั้งที่หนึ่งระหว่างสเปิร์มตัวที่หนึ่งกับเซลล์ไข่จะได้ออกมาเป็นต้นอ่อน นะคะเป็น embryo ในอนาคต ในขณะที่สเปิร์มตัวที่สองเป็นไงคะจะมาปฏิสนธิกับ นี่เลย polar nucleus หรือ polar nuclei ตรงนี้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า endosperm อ่า ภาพนี้นะคะก็เลยเรียกว่าเป็นการปฏิสนธิซ้อนถ้าชื่อคลิปเด็กๆเห็นไหมลูก double fertilization ก็คือการปฏิสนธิสองครั้ง หลังจากปฏิสนธิไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเด็กๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวพวกกลีบเลี้ยงข้างล่างนะลูกกลีบเลี้ยงสีเขียวกลีบดอกตรงนี้เกสรเพศผู้ตรงนี้เกสรเพศเมียตรงนี้จะค่อยๆเหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดร่วงไปจะเหลือแต่รังไข่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวรังไข่ตรงนี้มันจะเจริญเติบโตต่อไปกลายไปเป็นผลมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคนะคะพอเห็นภาพนะคะ